จัดให้ครับพี่น้องนะสำหรับลูกค้าบางคนที่กำลังอยากเป็นพ่อน้อง All New นะ หรือว่าทรงซ้อทรงเอวันนี้ผมมีรถรุ่นแนะนำประจำรุ่นนี้เลยสำหรับคันนี้เลย Isuzu D-Max นะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาแค่คันเดียวลูกค้า วันนี้มา 3 รุ่นย่อยเลย ไม่ว่าจะเป็น SMT หรือว่าจะเป็น LDA หรือว่าจะเป็น X Series วันนี้ผมมีจัดให้ 3 รุ่น 3 แบบเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้รุ่นไหนนะ วันนี้ผมเปิดโปรโมชั่นจองเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นลูกค้าก็สามารถทำเรื่องทำสัญญาถึงได้ที่บ้านเลย และวันนี้บอกเลยว่าจะเปิดโปรจองแค่ 1,000 บาทเดียว วันนี้เดี๋ยวขอจะพามาบอกที่นิดนึงว่าควรจะซื้อรุ่นไหนสำหรับคนที่ชอบว่าตัดสินใจไม่ถูกเนาะ S ก็แต่งหล่อ L ก็ดูดี X Series ก็ดูแพงทำไงดีทีนี้วุ่นวายเลยครับผมนะสำหรับคันแรกเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมนะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเป็นตัว standard เลย อันนี้ใครที่เป็นสายแต่งเนาะหน้าตาแบบเซิร์ฟๆบ้านๆตัวนี้ก็เอาไปแต่งเอาไปลงล้ออะไรคันนี้บอกว่าหล่อจบเลย แต่คันนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเราลงล้อเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะ มาคันต่อมาเป็น LDA ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว LDA นะครับผมนะเป็นไฟหน้า LED เรียบร้อยเลย ต่างจากตัว SDA เมื่อกี้มาก แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ18นิ้วเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมนะตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหล่อแต่ 2 คันนี้ยังหล่อไม่สุดลูกค้า มานี่ต่อ X Series เลย X Series หล่อจบพี่ ใครที่เป็นสายเดิมๆไม่อยากแต่งเยอะตัวนี้แต่งให้จากโรงงานเลย คันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ๆแบบมาใครอยากได้รีบทักมา แอบกระซิบให้ฟังหน่อยเลขไมล์ไม่ถึง 10,000 กิโล ซึ่งถ้าเกิดใครดู 3 คันนี้แล้วชอบคันไหนสามารถทักมาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์หรือติดต่อเซลล์ไปที่ 0642425326 ได้เลยครับผม